พี่ซื้อทิชชู่ให้มันดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ เช็ดแค่นิดเดียวมันก็ขาดหมดแล้ว
ก็แค่กระดาษเช็ดก้นน่ะจะซื้อทำไมตั้งแพงแล้วใช้ได้ก็พอแล้วสิ
แฟนฉันเป็นคนขี้งกมากๆ เขาจะชอบไปนั่งร้านกาแฟที่มีบริการน้ำชาฟรี นั่งตั้งแต่ร้านเปิดจนร้านปิด
คุณลูกค้ารับอะไรเพิ่มไหมคะพอดีร้านจะปิดแล้วค่ะ
อ๋อ ไม่เอาครับเดี๋ยวขอเติมชาแก้วหนึ่งนะ
ฮัลโหลพี่เบนซ์หนูลืมเอกสารสำคัญไว้ที่บ้านอะช่วยเอามาให้หนูที่
ตอนนี้เขาก็ยังใช้โทรศัพท์เครื่องเก่าของฉันเมื่อ5 ปีที่แล้ว
ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลฮัลโหลอะไรพูดอะไรนะไม่ได้ยิน
ฮัลโหล
เอ้าทำไมกลับมาเร็วจังอะ
เมื่อไหร่พี่จะเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่สักทีอะจะเก็บไว้ทำซากอะไร
จะเปลี่ยนใหม่ทำไมอะซ่อมแป๊บเดียวก็ได้แล้ว อีกอย่างนะโทรศัพท์เดี๋ยวนี้มันถูกๆที่ไหนล่ะ เอ้า
กลับมาแล้วค่ะ
พอดีเลยเนี่ยพี่ทำอาหารรอพอดีเลยวันนี้วันเกิดหนูไม่ใช่เหรอนี่ดูสิพี่ซื้อบัวหิมะมาฝากหนูด้วยนะของโปรดหนูไงอ่ะนี่กับข้าวพี่ลงมือทำเองเลยนะมานั่งก่อนลองชิมดู
มันดำขนาดนี้แล้วอะพี่ยังจะกินอยู่อีกเหรอ
อ๋อพอดีมันลดราคาพี่ก็เลยซื้อมา
แล้วของพวกนี้อีก คงใช้วัตถุดิบที่เขาคัดทิ้งอีกแล้วสินะ หนูไม่เข้าใจพี่จริงๆอะ เราก็ไม่ได้จนขนาดนั้น ทำไมพี่ต้องงกขนาดนี้ด้วย วันนี้วันเกิดหนูนะ แล้วดูที่พี่ทำดิ
ฟังพี่ก่อนดิ
พี่ทำบ้าอะไรของพี่เนี่ย อย่าคิดว่าซื้อดอกไม้ถูกๆมาง้อหนูแล้วหนูจะยกโทษให้พี่นะ
แต่งแทงสุขสันต์วันเกิดนะนี่เป็นของขวัญสำหรับวันเกิดน้องไง
ของขวัญวันเกิดใครเขาซื้อบ้านให้กันล่ะ
ก็พี่นี่แหละ
บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่กันเนี่ย พี่ออกจะขี้งก แล้วทำไมถึงกล้าซื้อบ้านให้เป็นของขวัญนะ
อะไรที่เราประหยัดได้ก็ต้องประหยัดสิ เงินที่ใช้ไปกับบ้านหลังเนี้ยพี่ไม่เคยเสียดายเลยนะ มานี่ นี่โซฟาใหม่เห็นหนูชอบบ่นว่าโซฟาบ้านเก่าเราอ่ะมันแข็งมากพี่ก็เลยจัดโซฟาใหม่ให้แล้วนี่ไง นี่นุ่มกว่าเดิมเยอะนี่ยังมีตู้เสื้อผ้าด้วยนะหนูจะได้เก็บเสื้อผ้าได้เยอะๆไงนี่แล้วมีตู้เย็น อ่ะพี่ซื้อให้
นี่พี่ยอมเสียเงินซื้อของแบบนี้ให้หนูเลยเหรอ
ก็พี่เห็นว่าหนูใช้แล้วมันดีไงพี่ก็เลยซื้อมาให้
ทำไมพี่ซื้อของมาเยอะขนาดนี้อะ
เอ้าก็พรุ่งนี้ไปเยี่ยมพ่อกับแม่ไม่ใช่เหรอพี่ก็เลยซื้อของมาเยอะหน่อย พ่อเป็นไงบ้าง
หมอบอกว่าให้ผ่าตัดด่วนอะแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงนะพี่
จะห่วงค่าใช้จ่ายทำไมอะยังไงก็ต้องผ่าอยู่แล้วไปเยี่ยมพ่อกัน
นี่พี่แอบไปซื้อบ้านหลังนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย หนูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เฮ้ยดูนู่นสิ พัด จริงๆแล้วบ้านหลังเนี้ยไม่ได้เป็นแค่ของขวัญของหนูนะ แต่เป็นเรือนหอของเราด้วย แต่งงานกับพี่นะ
ตอนนี้ฉันเพิ่งรู้ความรักที่พึ่งพาได้ คือความรักที่ต้องรู้จักประหยัดในสิ่งที่ควรประหยัด และไม่เสียดายในสิ่งที่ควรจ่าย